เกมสุดท้ายแล้วเว้ย เอา
ไม่เปิดไอ้ป๋อมันแย่งมึงนั่งด้วย
บ้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้ มาไกลนี่หว่า อิมพีเรียนเหรอ ก็บอกอิมสิสมวิทเจ็ดแปดนะไม่รู้หรอก
พี่เจ็บปะเนี่ย ผมเห็นพี่หลายรอบหลายทีอะ
เจ็บดิวันนี้แม่งไม่ได้เลย
อ่ะ
โดดไม่ขึ้นเลยไม่รู้เป็นห่าเลย
อยากเล่นกับพี่อะวงในผมเล่นง่ายเล่นกับพี่อะ
อืมไม่ได้วันนี้เล่นไม่ได้เลยวันนี้เล่นไม่ได้เลยวันนี้เป็นห่าอะไรก็ไม่รู้วางบอลก็ไม่ลง
อะไรพี่
ตั้งตั้งแต่เจ็บอะแม่งไม่ได้เลย
ไอ้ผมเห็นเลยจังหวะเจ็บอะ
เออมันมันเจาะยาง
ไอ้เสื้อไอ้เสื้อไอ้เสื้อแดงๆเนี่ย
เออไอ้เหี้ยเจมอะ
ผมเห็นเลยจังหวะนั้นผมยืนมองอยู่
ไม่หรอกมันมันไม่ได้มันไม่ได้เข้ามาหรอกแต่ว่าเราเราโดดเข้าไปใส่มันนั่นแหละแต่มันจังหวะมันได้พอดี
ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกพี่แต่แค่แบบว่า ใช่ มันเป็นจังหวะพี่ไงพี่เล่นด้วยแบบพี่เอาตัวพี่จะ
อืม
reverse ใช่ไหม
ใช่วันนี้ตัดสินใจเพลย์ไม่ดีเลยพี่จะ reverse จะขึ้นนั่งหน้าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด
โอ้ผมก็ไม่ต่างกันดูสภาพสภาพผมกันอย่างดีเลี้ยงไปมันไม่มีแรงเล่น
วันนี้ไม่มีแรงเหมือนกันเพื่อนเพื่อนมาจากไหนเพื่อนมันมาด้วยกันเหรอ
เพื่อนผมอ่ะไอ้แว่นใช่ไหมมาจาก
เออ ไอตัวเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวโยนเข้าไปเดี๋ยวเขาเหยียบ
เป็นมาเป็นรุ่นน้องผมที่ตั้งแต่มัธยมอ่ะแล้วก็มหาลัยด้วย
อืม
มันเจ็บอ่ามันเอ็นอะไรวะ ACL ขาด
โอ้โห
ก็เลยพักไปเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยช่วงนี้ครับผมชวนกลับมาเล่น ตั้งแต่มันปีสองอ่ะ
โชคดีวันนี้มาคนเยอะด้วย
ใช่มันก็เลยเล่นดูงองแงกดูแบบไม่มั่นใจเลย
แต่โอเคอยู่นะ
มันเป็นการ์ดพี่
เออจังหวะจังหวะเลี้ยงจังหวะ
พี่น้ำไม่อยู่ไหน
นี่ไง
ไม่หมายถึง
ทีมน้ำเมฆแพ้เนี่ยจะแพ้แล้วเนี่ยโคตรกระจอกเลย
อย่านะหนู
เออ
มันเป็นการ์ดตอนตอนเล่นมหาลัยก็เป็นการ์ด
นะ
ใช่ผมมันหยุดไปห้าสี่ห้าปีมันจำจังหวะเลจังหวะอะไรไม่ได้เลยผมนั่งมือพังหมด
สักพักหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
แต่คนไงจระเข้ว่ายน้ำเป็นมันก็ว่ายเป็น
ใช่ใช่ใช่มันมันยังจ่าย
สามวิสุดท้าย
มาวันแรกอ่ะ มาวันแรกมันยังจ่ายบอลให้ผมได้อยู่เลยแต่แค่แบบน้ำน้ำหนักเหี้ย
กี่นาอีกกี่วิ
เยอะอีกเยอะ
อีกสามวิเหรออีกสามวิเหรอ
ใช่
ปกติพี่มาวันไหนผมไม่ไม่เจอพี่เลยใช่ไหมหรือว่าไม่ค่อยได้มา
ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์นี่แหละเดี๋ยวนี้เออ
อ่า จันทร์ถึงศุกร์มันก็ได้มาแล้วพี่
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาจันทร์ถึงศุกร์
แต่จันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่ค่อยมีคนจริงๆนะ
ติดติดมันติดงาน
พี่ไปฝึกอะไรให้
แล้วไอ้ออมมันก็ซ้อมกับทีมด้วยไง
พี่พี่ไปฝึกอะไรให้ดูอะเลี้ยงบอลคล่องขึ้นอะ
มันฝึกของมันเอง
ดูเลี้ยงบอลคล่องขึ้น
แต่มันยังงงแงกงงแงกว่ะบางทีมันชอบผ่าตรงกลางแล้วเสียบอลเลี้ยงเข้าไปหาคนอะ
น้าหนูห่วงไหนอะ
ต้องให้มันเล่นไปจน
พวกนี้
ก็ต้องให้เล่นไปจนแบบรู้รู้แหละเพราะว่า
ยืนห่วงนี้แปลว่าน้าหนู
แต่ว่ามันอายุน้อยกว่าพวกนี้มันเพิ่งสิบห้า
แล้วนี้ทีมฝ่ายตรงข้ามล่ะ
ใช่ใช่
เล่นไปผมว่าเดี๋ยว vision ก็ดีขึ้นเพราะว่า มันยังไม่เคยเจออะไปบอกมันก็คง
มันต้องเก็บเองไงพวกนี้เออเฮ้ยแต้มเท่าไหร่แล้ววะไม่นับไปเลยนี่
ทำเลยไม่ได้
fucking เลยเนี่ยไป เสิงเสิงเนี่ยมันช้า
อุ้ย เอ้า อะไรวะน่ะเอ้า
โอ้
ไม่ใครบอกวะ เลือก
ระเวกเป็นอะไรอะระเวกระเวก
วันนี้ออมก็ไม่ได้เลยเว้ย
ไม่มีใครเปิดพื้นที่ให้ยิง แล้วก็ไม่ไม่มีใคร
นาทีเดียวนาทีเดียวแต้มเท่าไหร่
เหมือน
หนึ่งเวสุดท้าย
เหมือนลูกพี่ต้องมาถือบอลเองปะ
หนึ่งเวสุดท้าย
อืมมันชอบแบบนี้มันช้า
พอมาถือบอลเองมันก็หาจังหวะยิงเองยากนะ
สี่สิบ
สี่สิบวิสิบสิบวินับเลยนับเลย
สาม สามแปดสามเจ็ดสามหกสามห้า
เออ โอ้โห ถอยมาอีก
เอากลับไป เอาอะไรวะนั่น
อื้อหือแต้มเท่าไหร่แต้มเท่าไหร่เหลืออีกยี่สิบวิ
สามสี่สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเก้าดิ เออ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบวิสิบวิเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา